ก็คือว่าเราก็เหมือนกันไงคะก็คือแบบทุกอย่างเหมือนกันหมดอ่ะ ก็แค่สวยกว่าขาวกว่า ต่างชาติกว่าอะไรเงี้ยไม่ไหวเพราะว่า มันต้องแบบ มันแบบเกินไปอ่ะต้องเสร็จในปากอะไรเงี้ยแตกหน้าอย่างเงี้ยแล้วเราขาวไหมล่ะ <laughs> ลองคิดดู คนไทยแต่จริตอะค่ะแต่ว่าแบบ อย่างของเขาใช่ไหมเขาเป็นคนต่างชาติไงเลยยอมรับพอเราเป็นคนไทยก็ ด่าดูถูกอะไรเงี้ย สังคมไทยอาจจะจริต จบง่ายๆ
กลับเข้าสู่แรงชัดจัดเต็มวันนี้เราสัมภาษณ์ดาราเรทอาร์แล้วเธอก็ตัดพ้อต่อว่าในใจลึกๆว่าทำไมคนไทยถึงไปนิยมเรทอาร์ ต่างประเทศมากกว่าเรทอาร์ของเมืองไทยทั้งที่มันก็คือการแสดงเหมือนกัน เอาเป็นว่ามาถามกันอย่างนี้เลยนะคะ จากนางแบบที่คุณไปถ่ายเพนท์เฮาส์แล้วคุณก้าวเข้ามาสู่เป็น แสดงหนังได้ยังไง
ก็คือว่ามีแต่กล้องแนะนำไปถ่ายหนังอา
อืม
แนะนำไป cast อะไรเงี้ยหนูก็ลองไป
อืม อืม
แล้วก็
ตอน cast เขา cast ยังไง
cast บทพูดอะไรเงี้ยบท acting ผ่าน
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยถ่ายเลย
ถ่ายเลย
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่ก็ลุยเนาะ
<laughs>
ไม่มีถามปรึกษาใครเลย
ไม่
ได้ตังค์ไหม
ได้ค่ะ
เขาให้ยังไงอะ
วัน3,000
วันละ3,000ถ่ายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
โอ้ย6 โมงเช้าจนตี 4ไม่เสร็จเลยบางครั้งอะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ตังค์ก็น้อยกว่าถ่ายแบบอะสิ
น้อยกว่าเยอะแล้วก็ยากกว่า
เออแล้วคุ้มไหมอะ
ไม่คุ้มหนูว่าไม่คุ้ม
เปลืองตัวด้วย
เปลืองไหมเปลืองอยู่นะแต่ว่าบางคนมันเล่นจริงไงเวลา ไซส์หน้าอกเราไงบางคนมันไซส์จริง
อืม
มันทำจริงอะ
มันไม่ได้ acting แล้ว
บางคนมันคุมไม่อยู่อย่างเงี้ยผู้ชายเนาะ
เออ เออ
ผู้ชายทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละ
เออ
สายหื่น
ใส่คืน
<laughs> มันทนไม่ไหวมันก็ต้องแบบ เลียจริงบางครั้งเนี่ย
เจออย่างนั้นแล้วเราไม่โวยเหรอลูก
ไม่อะเพราะว่า พุ่มกับว่าเรื่อยๆเรื่อยๆเล่นดีแล้วดีแล้วอะไรเงี้ย
แง่แหละเขาได้ภาพแล้วสิ
อย่าหยุดอย่าหยุดอะไรเงี้ย
<laughs>
เราก็จะหัวเราะจักกะจีไง
เออ ก็คือ ปล่อยเข้าไปเรื่อย
เรื่อยๆเอาเต็มที่เลย
ๆเอาโอ้โห แต่พอมันนัวเนียกันอะถามหน่อยเถอะในความรู้สึกฉันนะยังเคยคิดแบบเอ๊ะ มันต้องมีตื่นกันบ้างแหละของผู้ชายน่ะ
บางคนก็ตื่นบางคนก็ไม่ตื่น
อืม
ที่เล่นมานะคะ
ค่ะแล้วตื่นนี่ไม่มีปัญหาเหรอ
ก็หนูเอามือจับไว้ไงข้างหนึ่งกลัวมันโดนของหนู
มือจับเขาไว้เลย
ใช่
โอ้
จะออกข้างมันเป็นยังไงแบบ สมมติท่าหลังใช่ไหม
อืม
มือจะออกข้างไง
อื
ไม่ให้โดนถ้ามาตรงก็ต้องโดนต้องสีใช่ไหมล่ะ
ม อืมกลัวว่าสีไปสีมาก็ ชึบเข้ายุ่ง
นี่ แต่บางคนเสร็จนะ
มีถูไปถูมาเสร็จด้วยเหรอ
ไม่คือ มันเป็นฉากในห้องน้ำไงคะ
อืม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 
แล้วทีนี้ เอามือจับของเขาไว้ไงแล้วมันโดนสบู่ไงคะ
อืม อืม
แล้วมันก็ถูกลับไปถูกกลับมาเสร็จอย่างเงี้ย
เสร็จเลย
เสร็จเลย
คิดตังค์ดิ
หนูไม่ได้คิดหนูก็บอกอุ้ยทำไมเสร็จเนี่ย
เออกรุณาเดี๋ยวเราจะขึ้นตัวเลขให้นะไอ้ตัวหนังสือให้นะว่าชอชิงสองตัวสำหรับเทปนี้นะคะ
ไม่ใช่
เออสองชอชิงสองตัว แต่ถามสักนิดนึงนะว่าไอ้การที่เราไปใช้เนื้อตัวร่างกายของเราอะ กับการที่เป็นดาราหนังแบบนี้เนี่ย คุณเคยถามคนไหมที่เขาเล่นหนังเอ็กกันจริงๆมีสอดใส่กันจริงๆ กับแค่เรทอาร์ที่ไม่ได้สอดใส่แต่ทำท่าโยกไปโยกมานานเป็นชั่วโมงขนาดนั้นน่ะ มันได้ค่าตัวต่างกันเยอะไหม
AV น่าจะได้เยอะกว่านะคะว่ามีคนเคยติดต่อเล่นเหมือนกัน
อืม
เขียนว่า2 วันให้ 200,000
อืม
ของญี่ปุ่นนะคะต่อหนูมา
อืม อืม
ให้200,000ให้รัสเซียให้500,000อะไรไม่รู้แต่ต้องแบบสดนะคะ
อืม สดด้วย
อืม
อ่า
ต้องแบบแตกปากแตกหน้าอย่างเงี้ย
อ่า
หนูไม่ไหว
เออ
ขาว
ไม่เอาเลยใช่ไหม มันแค่คาบเกี่ยวเส้นบางๆเองอะ
ใช่
แล้วหนังอาในเมืองไทยมีเยอะแค่ไหนลูก
หนังอาล่ะเยอะนะ
เยอะเลย
ใช่ค่ะ
มีไหมคะที่เขาให้เราไปเป็น stand-in แทนคนอื่นเขา
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่เล่นแบบ
เป็นแพรวาจริงๆเลยเป็นแพรวาอย่างนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ถอดก็ถอดเลย
ค่ะ
เราต้องดูแลรูปร่างตัวเองไหมสำหรับคนที่เล่นหนังประเภทนี้ถ่ายแบบเพราะว่าเราต้องใช้
ต้องดูแลค่ะเพราะว่า หน้าอกเราต้องสวยนะถ้าแบบหน้าอกยาหน้าอกไม่สวยก็คนดูก็ไม่มีอารมณ์อะ
อืม อืม หนูดูแลตัวเองยังไงหน้าอกนี่บอกนะเผื่อคุณผู้ชมคะสาวๆที่ดูรายการของดิฉันอยู่กรุณาทำตาม
ออกกำลังกายค่ะ
ออกยังไง
ก็ท่าเนี่ย
ยกขึ้น
ใช่
อ๋อให้มันหน้าอกลิฟต์อัพขึ้น
อย่างเงี้ยใช่
เอามั่ง แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ ต้องทำเยอะแค่ไหนคะ
ก็เรื่อยๆทุกวันค่ะ
นึกออกก็ทำ
ใช่
บริหารไปซะสาวๆเอ้ยหน้าอกจะได้สวยๆมีไหมที่ พลาดมีพลาดบ้างไหมที่ คือหมายถึงเล่นหนังอาเล่นไปเล่นมามีไหมที่แบบเผลอจะเสียบ
เสียบเข้าไป
เสียบเข้าไปอ่ะ
ไม่มีนะเพราะว่าหนูรู้ตัวผู้ชายไง ว่ามันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไง
อ่า อ่าฮะ
ตอนที่มัน
อือฮึ
นัวเนียเราอยู่ไง
อือฮึ
บางคนจะแข็งไง
อือฮึ
เราต้องระวัง
อืม
จับไว้
เราต้องระวังเอง
ใช่
โอ้ยอันนี้แสดงว่าตัวฝีมือตัวแม่เลยนะคะรู้งานนะคะ
มี
อย่างนี้นี่เรามีสิทธิ์เลือกไหมว่ากับคนนี้เราไม่เล่นกับคนนี้เราเล่น
มีค่ะ
เรามีสิทธิ์เลือก
มี เพราะบางคนเล่นจริงหนูไม่เล่นนะ
อ๋อ แล้วก็กลัว
กลัวมันสีกันอะ
มีสาวๆทำงานแบบคุณเยอะไหมที่เป็นหนังอา
เยอะค่ะ
เยอะ
ค่ะ
หน้าเดิมๆเยอะไหม คนที่ดังมีชื่อติดหนังหลายๆแบบนี่ก็เยอะใช่ไหม
ก็เดี๋ยว มีค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงที่เชอรี่สามโคกเขาถอยจากวงการไป
เขา เขาไม่รู้เขาต้องการแบบสังคมใหม่หรือเปล่าไม่รู้
อืม
อืม
ดีเนาะก็มองว่าดีสำหรับเราหรือเปล่าเฮ้ยคู่แข่งน้อยลง
น่าจะ คู่แข่งน้อยลง
<laughs> ก็เอาอย่างนั้นไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
สำหรับตัวเราแล้วเนี่ยสำหรับหนังเรทอาร์บ้านเราอ่ะ เขาขายหนังกันยังไงขายกันที่ไหน
เออมันจะมีขายพวกแมงป่องก็มีนะคะ
ในแมงป่องก็มีด้วย
เพราะว่าหนังมันผ่านลิขสิทธิ์ไงคะ
อืม
แมงป่องพวกอะไรตามคลองถมก็มีตามพวกร้านซีทั่วไปตามห้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างนั้นเลย
ค่ะ แต่คนไม่ดูจะไม่รู้ถ้าคนดูจะรู้จัก
โอ้ เขาก็จะเดินไปมุมของเขาถูก
ใช่ถามว่าหนัง erotic ตรงไหนอย่างเงี้ย
ใช้คำว่าอีโรติก
erotic ใช่ค่ะก็จะเดินไปตรงนี้ตรงนี้
หนูเล่นมากี่เรื่องละ
ประมาณ10-20เรื่องค่ะ
10-20เรื่อง
ค่ะ
เป็นอาชีพที่ตั้งตัวได้ไหม
ได้ไหม มันก็พออยู่ได้
แต่มันทำให้เรามีงานอื่นต่อๆจากนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ก็มีแบบงาน
โชว์ตัว
โชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูไปโชว์ตัวอะไรยังไงบ้างมันต้องแบบ
อ๋อ
คือยังไงคนยังไงแพรวาที่เล่นหนังอีโรติกอย่างเงี้ยอย่างงี้ใช่ไหมเวลามีคนไปขายงาน
ค่ะ ค่ะ
ไปขายงานให้เราแล้วให้เราไปเดินเซ็กซี่ topless อย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ไม่หนูเคยไปเต้นงานที่คาราโอเกะ
เออโอ้ไอ้นี่ก็รับหลักเหลือเกินนะ ไปเต้นงานคาราโอเกะเต้น
ก็คือเต้นสามเพลง
อ่ะฮะ
ก็คือเพลงแรกใส่บิกินี่เพลงสองถอดทั้งบน
อืม อืม
เพลงสามถอดทั้งล่าง
ถอดข้างล่างเลยเต้น3เพลงเขาให้ตังค์ยังไงอยากรู้
ค่ะ ค่ะ ให้ 1,200เอง
1,200 3เพลง
สามเพลง
โอ้
จริง
เออ
โมหักไปเท่าไหร่ไม่รู้นะ
โมคงหักไปเยอะอะจริงๆก็ให้มาหมื่นเปล่า
ไม่รู้เราไม่ค่อยเป็นคนโต้ตอบไงคะ
อืม
เฉยๆมากกว่า
เฉยไปไหมอ่ะ1,200เนี่ย ถอดหมดเลยเนี่ยลูก โอ้ถามเยอะหน่อยนะเอาอย่างนี้
ค่ะ
ถามกันตรงประเด็นค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าล่าสุดมีงานที่ มีสาวๆ AV จากต่างประเทศนะคะมาล้างรถโชว์เป็นที่ฮือฮาของสื่อมากขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์กันเลยแหละนะคะว่าโอ๊ยเนี่ยดารา AV นะน่ารักอย่างนั้นคนนั้นชื่อนั้นคนนี้ชื่อนี้ชื่อแบบชัดเจนมากใครเป็นใครแล้วก็เป็นภาพส่งต่อกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กกันกระหน่ำหรือแม้กระทั่งหนัง AV บางคน AV คือมีอะไรสอดใส่กันเลยนะหนัง AV บางคนได้แสดงหนังของเมืองไทยเลยด้วยซ้ำคุณมีมุมมองอย่างนี้ยังไงในเมื่อ ก็เล่นเหมือนกันพวกนั้นเล่นหนักกว่าเราด้วยหมายถึงว่าสอดใส่กันจริงด้วยคือเอาจริงอ่ะขอใช้คำนี้เอากันจริงแต่ของเราอ่ะก็คือ acting เหมือนที่ฝรั่งเขาเล่นกันแหละนะเหมือน
ค่ะ
ถ้ามองในหนังฮอลลีวูด
ค่ะ
เลิฟซีนประมาณคุณคือเรื่องปกติ ถูกไหมเลิฟซีนประมาณคุณคือเรื่องปกติคือแองเจลิน่าโจลี่ถอดเสื้อผ้าทั้งตัวมีโยกมีอะไรนี่คือปกติ
ค่ะ กุฏิ
แต่กลับกลายเป็นว่าของคุณคือหนังเกรดต่ำที่ใช้คำว่าคือถ้ามองในแง่ของสังคมและวัฒนธรรมของคุณคือหนังเกรดต่ำและโดนดูถูกหนักหนักมาก
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้กระทั่งรายการทีวีบางทีไม่เอาพวกคุณออกหน้าจอ
อ๋อใช่
ไม่พูดถึงคุณเลย
ค่ะ
แต่พอเป็นหนัง AV ซึ่งสอดใส่กันจริง เอาจริงกลับกลายเป็นโอ้โหเชิดชูถ่ายรูปขึ้นมามีงานโชว์ตัวจ้างกันเป็นแสน คุณมองยังไง
ชีวิตดี ดู Bright TV